เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับบล็อกฟรุตฟาร์มเวล EP 1 เริ่มมาเวล เห็นเวลแล้วอยากจะอ้วกแตก จะฟาร์มตั้งแต่ 100 ถึง ตั้งแต่ตรงนี้ถึง 100 เริ่มมาต้องเวลให้ถึง 30 แล้ว EP 2 จะถึงประมาณเท่าไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ แรกจะเปิดเสียงให้ดังก่อน ขอปิดเสียงแล้วกันนะ โอเค ปิดแล้ว ไม่งั้นติดลิขสิทธิ์ เซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟคนไทยด้วย นี่ครับ ตอนนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว จะ 20 แล้ว โอเค มวนเข้าไปก่อนนะครับ EP 1 อาจจะต่อข้าง 2 ก็จะมาครั้งหน้า